สายไฟเดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกอีกเช่นเคยครับนี่ครับ อยู่กับนายช่างสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้ ทดสอบระบบอีแตนรุ่นเล็กนะครับคันนี้ ให้เขาสตาร์ทระบบกุญแจให้ดูนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้เดินสายไฟนะครับ
แบบ
test ดิบ
จี้ตรงสตาร์ทเลย
จีตรงสตาร์ทเลยนะครับนี่ครับ
ยกวาล์วด้วยนะ
นี่ครับ โอ้ติดง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับมีไดสตาร์ทแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง นี่ครับ มีไดสตาร์ทกับไดชาร์จติดไปให้นะครับ ให้ลูกค้าเอาไปเดินสายไฟ เองก็ได้ครับ หรือให้ทางร้านเดินให้ก็ได้ครับ เพิ่มอีก 4,000 นะครับ เดินสายไฟครับคันนี้ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นไหมช่าง
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่ครับช่วงนี้โปรโมชั่นครับตัวรถเท่าไหร่รถอะไรยังไงครับ บอกมาครับ
ก็
นี่ครับ
ถ้าลูกค้าโทรมาลูกค้าก็บอกด้วยว่ามาจากดูมาจากช่องไหน
นี่ครับ
ถ้าบอกว่ามาจากรถไถโซนบ้านนอกก็จะมีส่วนลดให้อยู่
นี่ครับ
ประมาณ ลดสุดๆคือลดได้ประมาณ 4,000 อ่ะ
นี่
เดี๋ยวต้องมาคุยกันหน้างานเอา
นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นอีแตนรุ่นมินินะครับ ค่าตัวเท่าไหร่ช่างคันนี้
ค่าตัว standard หน้าร้านอยู่ที่ 48,000 บาท
48,000 บาทนะ
ไม่รวมเครื่องยนต์
นี่ครับไม่รวมเครื่องยนต์นะครับพี่น้อง
ไม่รวมสายไฟ
โครงเปล่านะครับคันนี้อ่ะ มาให้นายช่าง test ระบบให้ดูเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูระบบการวิ่งให้ดูนะครับ ของคันนี้ครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ นี่ครับไปแล้วครับคันนี้4เกียร์นะพี่น้องนี่ อันนี้ test ให้ลูกค้าดูนะครับ โอ้วิ่งไวอยู่นะพี่น้อง โอ้มีน้ำกระเด็นด้วย <laughs> นี่ test ดิบๆให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหาก็จัดได้เลยนะพี่น้องนี่ค่าตัวไม่ค่อยแรงครับรุ่นนี้ ค่าตัวก็คุยกันได้ครับเน้น ลูกค้าจะเอาจริงครับ นี่ปล่อยมือได้ครับคันนี้ อันนี้ช่วงล่างดีนะครับ นี่โอ้ ช่วงล่างดีครับ คันนี้กับอีแตนรุ่นเล็กครับคันนี้รุ่นเล็ก นี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง นี่ ท่านใดที่กำลังมองหาแบบอีแตนรุ่นประหยัดนะครับทางคันนี้ค่าตัวไม่แรงนะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูค่าตัวตอน ท้ายคลิปนะว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่นะพี่น้อง ย้ำ FC นะถ้า ดูผ่านช่องผมนะครับมีส่วนลดให้นะครับ ดู ถ้าลูกค้ามาดูรถก็มาดูไอ้ บอกว่าผ่านช่องรถไถโซนบ้านนอกนะพี่น้อง จะมีส่วนลดให้นะครับนายช่างบอกมาอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับมีโปรโมชั่น นี่ไม่ธรรมดานะ นี่ ก็อาจจะสายๆหน่อยนะ อันนี้ก็เทสระบบให้ลูกค้าดูนะครับของคันนี้วิ่งดีครับช่วงล่างดีไม่มีสายครับ เดี๋ยวให้ถ่ายรอบๆคันให้ดูนะ นี่ลูกเล่นก็จะประมาณนี้เลยนะ ระบบไฟมีให้ครับมีกระจกมองหลังให้ด้วยนะใหม่นะครับคันนี้นี่ก็ใหม่ ไฟเลี้ยวมีครบ กับอีแตนรุ่นเล็กของเรานะครับอันนี้คัน C ของ Mazda นะครับ 4 เกียร์ครับย้ำว่า4 เกียร์นะคันนี้ สุดทรงองค์เอวไม่ธรรมดาครับคันนี้ ใครที่งบน้อยๆก็อยากขับก็จัดคันนี้ได้เลยนะครับ จะให้ดูบั้นท้ายนะพี่น้องคันนี้มาในสีเขียวครับ มีคันครับสีน้ำเงินก็มีนะครับ นี่ครับช่วงล่างก็สวยอยู่ครับคันนี้ นี่ จะเป็นน็อต กระทะซีรูนะครับของ Mazda Family ครับ ไม่ธรรมดานะ สวยอยู่ครับคันนี้ ยังไม่ได้ล้างให้นะครับรถจอดถ้าเอาลูกค้ามาจบก็ ล้างแล้วก็ทดสอบระบบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ฝาข้างเปิดได้3ทิศทางนะครับคันนี้ เป็นฝาท้ายแบบโปร่งนะนี่ฝาข้าง สวยอยู่นะพี่น้อง นี่จะเป็นรุ่นเล็กนะ นี่ สวยงามนะครับคันนี้ ไม่ธรรมดานะ ใครที่ชอบสีนี้ก็จัดเลยครับรถพร้อมใช้ครับคันนี้ เอาเครื่องมาใส่ก็ขับกลับบ้านได้เลยครับคันนี้ นี่สวยอยู่ อันนี้เป็นเครื่องของทางร้านนะครับลองเทสระบบให้ ลูกค้านะครับดูครับ สวยอยู่ครับคันนี้ อ่ะคันนี้ตัวรถเท่าไหร่นะช่าง
ไอ้นี้ราคาหน้าร้านเลย 48,000 บาท
48,000 บาท ไม่รวมเครื่องยนต์ครับ อันนี้ 48,000 บาท โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมเนาะ
ก็ต้องมาคุยกันหน้างานอีกที
คุยกันหน้างานนะครับ
ลดได้อะไรได้อยู่
มีส่วนลดได้อยู่นะครับอ่ะพี่น้องฟังให้ดีนะพี่น้อง อ่ะเบอร์โทรของช่างอ่ะโดยตรงของอะไรอ่ะจำได้ไหม
093
นี่ 093
421
นี่ครับ
9645 ครับ
นี่ครับนี่ก็
หรือ ทักเฟซบุ๊กก็ได้บุญโก้เจริญยนต์
นี่ครับ
พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยบุญโก้เจริญยนต์
นี่ผ่านของนายช่างสุดโลเลยนะครับ อู่ของทางเราก็ถ้าเอาจริงก็มีส่วนลดให้ครับ มีค่าน้ำมันให้อะไรให้ครับ รายละเอียดก็โทรมาคุยกันได้นะครับ นะครับ
บอกด้วยนะว่ามาจากช่องไหน จะได้ให้เครดิตเขา
นี่ครับ ย้ำนะครับ ลูกค้าที่ดูผ่านช่องก็มีส่วนลดให้นะครับ ถ้าดูผ่านช่องรถไถโซนบ้านนอกก็มีส่วนลดให้นะพี่น้องนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็เพจรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ